สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมพี่ๆ FC ทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็ทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่14นะครับเดือน10 2565นะครับเป็นแนวทางของวันศุกร์นะครับผมเป็นสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะครับก่อนหยุด2วันนะครับเนาะแนวทางวันศุกร์ผมก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับเพราะว่าแนวทางหวยลาวพัฒนาในวันพุธนะครับผมใช้คำว่านะครับต้องขอโทษพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับ ก็คือว่าแนวทางนะครับเนาะแนวทางไม่ใกล้เลยเพราะว่าเขามาเลขเบิ้ลนะครับเข้ามาเลขเบิ้ลนะครับพี่ๆ นะครับ88นะครับ88กับ11เนาะ3ตัวก็811นะครับ11นี่มา2งวดติดแล้วนะครับพี่ๆแนวทางออกแบบนี้ผมก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าส่วนมากแล้วถ้าเป็นออกเลขเบิ้ลเนี่ยส่วนมากผมไม่ค่อยได้เน้นให้เท่าไหร่นะครับสลับเลขเบิ้ลนะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสลับในงวดที่แล้ว ส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับพี่ๆเนาะก่อนไปรับชมผมก็ฝากคำเตือนไว้เหมือนทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับทำมาจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก็พี่ๆสลับในงวดนี้นะครับสลับในงวดนี้ ก็ยังได้ตัวเดิมอยู่นะครับเพราะว่ามันยังเป็นสูตรตัวเลขตัวเดิมนะครับผมเนาะก็ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจนะครับงวดนี้ก็ ยังไม่ต้องตามก็ได้นะครับเพราะว่าแนวทางเขาออกเบิ้ลนะครับเนาะนะครับเขาออกเบิ้ลและในงวดที่แล้ว สูตรเราก็คิดคำนวณได้ เลข6นะครับแต่ว่า6ไม่มาในงวดที่แล้วนะครับแต่ว่าในงวดนี้ผมก็ยัง สูตรก็ยังคิดคำนวณได้6อยู่นะครับพี่ๆเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับผมที่ชอบก็ตามได้นะครับ ก็ในงวดนี้ตัววิ่งนะครับผม ตัววิ่งผมให้ไปที่8นะครับผมให้ไปที่8นะครับ ส่วนสายรูดนี้ผมให้ไปที่6นะครับพี่ๆวิ่ง8รูด6นะครับผม6ก็จะมีนะครับ60นะครับผม61นะครับ62นะครับผม63 64นะครับ65 66 67 68แล้วก็69นะครับผม ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับตัวเน้นตัวเจาะ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะที่ผมจะเน้นให้นะครับ ก็จะมีนะครับผม60นะครับ62นะครับผม64นะครับ68แล้วก็69นะครับ60 62 64 68 69นะครับสลับตัวเน้นตัวเจาะในสูตรเม็ดเดียวนะครับ ส่วนในหลักร้อย เนี่ยผมยังให้เป็นเลข0นะครับพี่ๆ ก็จะเป็นในที่นะครับ0 6 4นะครับ0 6 8นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะก็ในงวดนี้ ก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่าในงวดที่แล้วนี้เลขหลุดหมดเลยนะครับผมเนาะเลขหลุดหมดเลยนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC แล้วก็ทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวทุกๆคนจริงๆนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับผม ก็ก่อนออกไปนะครับคลิปนี้นะครับก็ขอกำลังแรงใจจากพี่ๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ